นึ่งไก่แกงใต้ครับ
ใส่กะปิ
อืม ใส่กะปิด้วย ตามตามตามเหมือนเข้ากันแน่หน่อยครับขออภัยอาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะครับ
ค่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวแม่ไปเอา
เอาพริกแกงไปคั่วให้หอมก่อน
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวแม่ไปเอาโอเคจ้ะ
อืม พริกแกงมาคั่ว อืม คั่ว
ไอ้นี่แหละ
พริกแกงมาคั่ว เบิ่งพ่อคั่วครับพ่อคั่ว เพิ่งกลับมาจากทหาร อยู่สามภาคใต้นะครับ นราธิวาส อืมคั่วพริกแกงเล็กน้อย
เอาครับวันนี้ คั่วไก่พริกแกงใต้
เท่าเท่าเท่ารถไปนั่งเท่า
คั่วพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึงเคี่ยวให้หอมหอม
โอ้ยมันตกได้กี่อย่างมันตกกูก็ยาก
เอาไก่ใส่บัดนี้ เคี่ยวเคี่ยวคั่วให้ไก่สุกแล้วเราก็จะเอาลงหม้ออึบ
ตึบยังหมออยู่
หม้อหนึ่งหม้อหนึ่งอึบไก่
เอาใบมะกรูดลงเล็กน้อยเด้อครับสีสันก็จะออกไปเป็นไอ้เครื่องไต้นะครับเฮ็ดแบบเครื่องไต้นายพลทหารทำให้กิน เอาไปหนึ่งต่อครับพี่น้อง สูตรลับเขาว่า อืมพ่อครัว อือหือสี
ไปเออนั่นน่ะ
อืม สีหอมกำลังน่ากิน
สงสัยสิฟ้าฟ้ามันมีฟ้าเขียวกับฟ้านี่
เนื้อก็เริ่มสุกแน่นะครับพี่น้อง
ใบมะกรูดออกก่อนนะ
ใบมะกรูดออก ลำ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 เราก็เย็บเอาใบมะกรูดออกครับพี่น้อง มันเป็นสูตรของเพิ่นเพิ่นว่า
อืม เออ
อ้าวตักใส่หม้อหนึ่งครับบานนี้ ใส่หม้อหนึ่งแล้วเอาไปหนึ่งต่อไหมเนาะ
แม่นน้ำมันก็เปื่อยแล้ว
สามน้ำจังนาทีเหรอ
ประมาณน้ำละสิบห้านาที
โอเคครับแล้วรอตอนนึ่ง
ไอ้ตั้งถึงมันก็บ่อันนั้น
อัดหูไว้แน่นๆมันสิบ่แซ่บ เรียบร้อย อ่าพอเสร็จแล้วเราก็มาตั้งข้าง
บ่ต้อง
เลยครับบาน
บ่ต้องอันนี้เลย
อืมหารออย่างเดียวครับสิบห้านาทีถึงสามสิบนาที ประมาณสามน้ำครับ
อืม
โอ้ยมันเห็นไหมมันเห็นบ่ค่อยชัดครับพี่น้องอืมสุกเรียบร้อยตักขึ้นมาโซ่ว่าไง
เนื้อ
อืมพ่อครัว
อืม จากไก่เหนียวๆอ่ะ
ตักขึ้นมาครับอืมจากไก่เหนียวเหนียว อืม
เรื่องหนังหนังหนัง
น่ากินครับผม
ที่เบิ่ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใส่เครื่องปรุงครับน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาล อ้าว คนกูเด้กูเด้ขอกันแน่น้อย
มันแห้ง
แซ่บ
ก็ใส่ตอนกินเนาะ
ใส่น้ำปลาแล้วก็ตามด้วยใบกะเพราครับ ใบกะเพราโพนาไว้ หอม
ใส่ไปเลย
อืมใส่แล้ว ใส่มันเพิ่มความหอมครับ ใบสมุนไพรไป
ย่องใบไปบอกโดน
สุกเป็น สุกเทียเรียบร้อย อืม
มามามา
เรียบร้อยสุกแล้วครับ แซ่บๆมันนี่ละโอ้สีมันได้กินหลายเติบไปตัวนี้ เครื่องแกงไต้บ่
แม่น
อืมเครื่องสูตรพริกแกงใต้พ่อครัวจัดให้ครับ
มานั่นมา
อืมครับเหมือนเดิม
ใส่บ่